พ่อของผมเป็นหมีขั้วโลก แม่ของผมก็เป็นหมีขั้วโลก แต่ผมกลับเป็นลูกหมีดำตัวน้อย แม่โกรธมากเลยทุบตีพ่อผม3 วัน 3 คืน พ่อผมก็ไปทุบตีแมวน้ำเพื่อนบ้านที่แสนดี7 วัน 7 คืน แต่ก็ยังไม่สามารถสืบหาสายเลือดของผมได้ ด้วยความโมโห พ่อก็เลยพาลูกหมีตัวเมียตัวหนึ่งหนีออกจากบ้านไป แม่ผมออกไปตามหาพ่อก็3 วันแล้วยังไม่กลับมา ตอนนี้ผมลูบท้องที่แฟบของตัวเองกำลังคิดว่าจะออกไปตามหาแม่หมีดีไหม ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคำรามที่คุ้นเคยดังมาจากไกลๆ ผมเห็นหมีขั้วโลกตัวหนึ่งตัวขาวโพลน ตัวใหญ่มากกำลังเดินเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ ผมดีใจมาก แม่หมีกลับมาแล้ว แต่ยังไม่ทันถึงปากถ้ำแม่หมีก็ล้มลงกับพื้น ผมรีบวิ่งเข้าไปดู พบว่าหลังของแม่มีเลือดไหลโสม ด้านหลังแขนซ้ายของแม่ มีแผลฉกรรจ์น่ากลัวปรากฏให้เห็น และมันเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว ถ้าไม่รีบรักษา เกรงว่าแม่คงอยู่ได้อีกไม่นาน ทำยังไงดี ทำยังไงดี ในหัวของผมคิดหาวิธีต่างๆ นานา หลังจากคิดอยู่นาน ผมก็มาถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลนัก ดูว่าจะหาพวกสมุนไพรทั่วไปได้บ้างไหม อันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่ ตะไคร่น้ำก็ใช้ไม่ได้ วนหาอยู่นานในที่สุดผมก็เจอสมุนไพร2-3ต้น แล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่ถ้ำมองแม่หมีที่ตอนนี้อ่อนแรงเต็มที ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ เอาสมุนไพรใส่ปากแล้วเคี้ยวไม่หยุด จากนั้นค่อยๆแกะสะเก็ดแผลของแม่หมีออก ค่อยๆประคบสมุนไพรลงบนแผลของแม่ ทำทั้งหมดนี้เสร็จผมก็ถอนหายใจยาว ในที่สุดก็เรียบร้อย แต่ในตอนนั้นเอง ในหัวก็มีเสียงเย็นชาเหมือนเครื่องจักรดังขึ้น ขอแสดงความยินดีกับ host ที่เปิดใช้งานระบบวิวัฒนาการขั้นสุดยอดได้สำเร็จ ระบบที่ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้ผมตกใจเล็กน้อย แล้วแต้มวิวัฒนาการนี่จะหาได้ยังไง ขณะที่กำลังคิด ท้องก็ร้องเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง ผมลูบท้องที่แฟบแล้ว เงยหน้ามองแม่หมี ดูดคำเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง คิดแล้วก็ค่อยๆย่องหมุนตัวไป ค่อยๆยื่นหัวไปที่หน้าอกของแม่หมี ในที่สุดก็ทนแรงขับของสัญชาตญาณไม่ไหว ผมดูดนมอย่างเต็มที่ รสชาติหอมหวานถาโถมเข้าสู่ต่อมรับรสของผมไม่หยุด ขณะที่ผมกำลังดูดอย่างเมามัน เสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นทันที ยินดีด้วย host กินนมแม่หมีขั้วโลก แต้มวิวัฒนาการบวก 0.1 หลังจากกินอิ่มดื่มพอ ผมหนุนแขนแม่หมีนอนอย่างสบายอารมณ์ มองดูหน้าต่างข้อมูลในหัว ผมลองกดไปที่ค่าความทนทาน ใช้แต้มวิวัฒนาการ 0.1 ความทนทานบวก 1 เพิ่มแต้มได้จริงๆ ด้วย นั่นก็คือแต้มวิวัฒนาการ 0.1 แลกค่าสถานะได้ 1 แต้ม เมื่อคิดได้แล้ว ผมมองดูพุงกลมๆของตัวเอง อดกลั้นความอยากที่จะกินอีกครั้ง หันหลังให้แม่หมีแล้วค่อยๆหลับตาลง เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงคำรามดังลั่นปลุกผมให้ตื่นจากฝัน หันไปมอง ปรากฏว่าเป็นแม่หมีกำลังพยายามใช้ลิ้น เลียสมุนไพรบนแผลออก แบบนี้จะดีเหรอ เพิ่งจะวันเดียวเอง เห็นดังนั้นผมจึงวิ่งไปหาแม่หมี ใช้สองอุ้งเท้าหน้าตบเบาๆที่เอวแม่หมีไม่หยุด ในปากก็ส่งเสียงครางต่ำๆไม่หยุด แต่แม่หมีกลับทำหน้างงๆ ไม่เข้าใจเลยว่าผมพูดอะไร ผมจึงรีบเอียงตัว ชี้ไปที่แขนซ้ายของตัวเอง ใช้อุ้งเท้าอีกข้างตบเบาๆ แล้วก็พยักหน้าให้แม่หมี แม่หมีเลียนแบบท่าทางของผม ยื่นมือไปดึงสมุนไพรบนแขนซ้าย ออกทันที มองผมด้วยสายตาชื่นชม เหมือนกำลังจะพูดว่าเจ้าหนูฉลาดจริงๆ มองดูการกระทำของแม่หมี ผมอึ้งไปเลย แต่พอผมหันไปมองแผลของแม่หมี พบว่าแผลทั้งแผลใกล้จะหายดีแล้ว หรือว่านี่คือพลังฟื้นตัวของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง หลังจากดึงสมุนไพรออกแล้ว แม่หมีก็บิดขี้เกียจหันตัวเดินออกไปข้างนอก มองแม่หมีที่ค่อยๆเดินจากไป ผมรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก เพิ่งจะบาดเจ็บก็ต้องออกไปหาอาหารอีกแล้ว ผมจึงตัดสินใจก้าวเท้าเล็กๆวิ่งตามแม่หมีไป แต่พอแม่หมีเห็นผมตามมา ก็หันกลับมาคำรามใส่ผมทันทีความหมายคือรีบกลับไป ลูกยังเล็กเกินไป ข้างนอกมันอันตรายแม่พาลูกไปไม่ได้ผมแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินส่ายหัวเล็กๆแล้ววิ่งต่อไปข้างหน้า แม่หมีดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อย คาบคอผมแล้วยกขึ้น แล้วหันหัววิ่งกลับเข้าไปในถ้ำหลังจากโยนผมไว้ในถ้ำก็มองผมอย่างเตือนอีก2-3 ครั้ง แล้วหันตัวเดินออกไปอีกครั้ง ผมลูบก้นที่เจ็บจากการล้ม รีบลุกขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็ว วิ่งตามทิศทางที่แม่หมีไปอีกครั้ง หลังจากทำซ้ำๆแบบนี้หลายครั้ง ในที่สุดแม่หมีก็ยอม ปล่อยให้ผมตามไปด้วยกำลังเดินอยู่ดีๆแม่หมีที่อยู่ข้างหน้าก็หยุดกระทันหัน แรงเฉื่อยทำให้ผมชนเข้ากับแม่หมี ก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้นทันทีเป็นอะไรไปทำไมแม่หมีถึงหยุดละ่ะ ผมรีบลุกขึ้นอย่างงงๆ ลอดใต้ท้องแม่หมีโผล่หัวเล็กๆมองไปข้างหน้า เห็นหมาป่าตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้นข้างหน้า ตัวขาวโพลน แต่ตอนนี้หมาป่านอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนพื้น มีนกนานาชนิดยืนอยู่ข้างตัวมันคอยใช้ จะงอยปากแหลมคมจิกกินเศษเนื้อเลือด ดูเหมือนว่าหมาป่าตัวนี้ น่าจะตายมานานพอสมควรแล้ว อยู่ไกลขนาดนี้ยังได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา แม่หมีก็ลุกขึ้นยืนทันที เงยหน้าคำรามลั่น นกทะเลทุกตัวตกใจบินหนีขึ้นฟ้า บินวงเวียนอยู่เหนือนกขาวไม่หยุด แม่หมีเห็นดังนั้นก็เดินไปยังซากหมาป่าขาวอย่างพอใจ ไม่นะแม่หมีจะกินเนื้อเน่านี่เหรอ ถึงจะรู้ว่าหมีมีนิสัยกินซากสัตว์ แต่พอเห็นกับตาจริงๆ ก็ยังรู้สึกรับไม่ได้ มองดูเนื้อที่เน่าเปื่อยเปลี่ยนสีไปแล้ว ในท้องผมก็ปั่นป่วนขึ้นมาทันที หันหน้าไปโก่งคออาเจียนอยู่บนพื้น ของแบบนี้กินได้ด้วยเหรอ แม่หมีเห็นดังนั้นก็ดึงผมกลับมา มองผมอย่างรังเกียจ นี่ลูกฉันจริงเหรอ มีกินก็ดีแค่ไหนแล้ว ลูกยังจะมาทำท่าคลื่นไส้อีก แม่หมียื่นอุ้งเท้าแหลมคมออกมา กรีดเบาๆบนหนังหมาป่า รอยกรีดเรียบร้อยก็ปรากฏขึ้นทันที แล้วเกี่ยวเศษเนื้อ เน่าเหม็นสีแดงสดส่งมาให้ผม ลูกอายุ3 เดือนแล้วนะ ถึงเวลาที่ลูกต้องลองกินเนื้อบ้างแล้ว กินแต่นมเมื่อไหร่จะโต ดูรูปร่างเล็กๆนี่สิ เป็นความอัปยศของหมีขั้วโลกจริงๆ มองดูเศษเนื้อที่ดำคล้ำตรงหน้า ผมกลืนน้ำลาย พยายามกดความรู้สึกอยากอาเจียนกลับไป แบบนี้จะกินลงได้ยังไง ผมใช้ดวงตาใสซื่อมองแม่หมีแวบหนึ่ง แม่หมีเบิกตากว้าง สีหน้าเหมือนจะบอกว่าถ้าลูกไม่กินแม่จะจัดการลูกแน่ ทำยังไงดีผมสูดหายใจเข้าลึกๆ ยื่นจมูกเข้าไปใกล้เนื้อเน่าประมาณ1 เซนติเมตร ดมเข้าไปทีหนึ่ง ทันใดนั้นก็ยื่นกรงเล็บมาปิดหน้าอกตัวเอง หลับตาสองข้างแล้วล้มตัวลงไปนอนนิ่ง แม่หมีเห็นลูกตัวเองล้มลงไปนอน ตัวแข็งทื่ออยู่บนพื้น ก็อึ้งไปชั่วขณะ คำรามลั่น รีบยื่นหัวเข้ามาใกล้ใบหน้าเล็กๆของผมพริบตาเดียวก็ผ่านไป1 เดือนแล้วที่ผมกลายเป็นหมีขั้วโลกตอนนี้ร่างกายของผมก็ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและเมื่ออากาศในฤดูร้อนร้อนขึ้นเรื่อยๆอารมณ์ของแม่หมีก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาหลายวันทำให้รูปร่างของแม่ก็ไม่อ้วนกลมเหมือนเมื่อเดือนก่อนฤดูร้อนมาลำบากขนาดนี้เลยเหรอหลังจากทำความเข้าใจมา1 เดือนผมก็พอจะเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้แล้วถ้าแม่หมีหาเหยื่อไม่ได้เป็นเวลานานผมมีโอกาสสูงมากที่จะอยู่ไม่ถึงช่วงที่ทะเลกลายเป็นน้ำแข็งตอนนั้นคิดถึงตรงนี้ผมก็เรียกหน้าต่างระบบในหัวออกมาหลังจากผ่านไป1 เดือนผมก็สามารถเพิ่มค่าความทนทานจนถึง7 แต้มได้สำเร็จถึงจะไม่ได้กินข้าวทั้งวันผมก็ทนไหวสบายๆแต่หลังจากคิดมา2 วันผมพบว่าตัวเองคิดผิดไม่ควรจะเพิ่มค่าความทนทานเลยแต่ควรจะเพิ่มความเร็วหรือพละกำลังแบบนี้ผมก็อาจจะจับเหยื่อได้แล้วช่วงนี้รู้สึกคันฟันเป็นพิเศษมองดูนกทะเลบนหน้าผาในหัวก็มักจะมีความคิดว่าทำยังไงถึงจะกัดคอนทะเลให้ขาดผุดขึ้นมาบางทีผมอาจจะต้องกินเนื้อแล้วล่ะผมเงยหน้ามองนกทะเลที่อยู่ไกลๆเป็นครั้งคราวแล้วค่อยๆเดินเอื่อยๆไปยังที่ประจำของตัวเองนอนอย่างเกียจคร้านในที่ร่มเหลือบมองนกทะเลบนหน้าผาที่เหมือนเป็ดช่วงนี้ทุกครั้งที่มานอนเล่นพักร้อนที่นี่ก็มักจะมีเป็ดมาเยาะเย้ยผมเรื่องนี้ทำให้ผมทนไม่ได้จริงๆแต่บ้าเอ้ยตัวเองกระโดดขึ้นไปก็จับไม่ได้ไม่คิดเลยว่าเจ้าแห่งขั้วโลกผู้ยิ่งใหญ่จะโดนเป็ดตัวเดียวเย้ยในตอนนั้นเองเป็ดตัวหนึ่งขนสีดำสนิทบินมาเกาะอยู่ไม่ไกลจากผมมันยืดคอเยาะเย้ยผมเห็นไหมล่ะพวกขี้ขลาดทั้งหลายหมีตัวนี้มันไร้น้ำยาทำอะไรข้าไม่ได้หรอกฟังเสียงเป็ดบ้าตัวนี้ร้องเจี๊ยวจ้าวผมลุกพรวดขึ้นมาตบก้นแล้วเดินเข้าไปในถ้ำเรื่องนี้มันทนไม่ไหวจริงๆวันนี้ข้าจะต้องกินเป็ดย่างอาร์กติกให้ได้ผมอุ้มแผ่นหินที่มุมถ้ำขึ้นมาเดินก้าวๆออกไปนอกถ้ำใช้แรงทั้งหมดที่มีขว้างออกไปเป็ดรู้สึกเหมือนมีของหนักกระแทกใส่ตัวทันใดนั้นหน้าก็มืดแล้วหมดสติไปในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งแม่หมีลากร่างที่อ่อนล้าเดินก้าวๆไปทางถ้ำไม่ได้จับเหยื่อมา3 วันแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าแม่ก็คงจะทนได้อีกไม่นานหรือว่าแม่จะต้องเสี่ยงภัยพาลูกหมีอพยพจริงๆทันใดนั้นแม่ก็ได้กลิ่นเลือดคละคลุ้งเงยหน้ามองไปที่ถ้ำ พบว่ากลิ่นเลือดมาจากในถ้ำและในถ้ำก็มีแต่ลูกน้อยของตัวเองแม่หมีคำรามลั่นเหมือนคนบ้าลุกขึ้นยืนทันทีแล้วทุบพื้นอย่างแรงแล้วรีบวิ่งเข้าไปในถ้ำเสียงคำรามของแม่หมีเต็มไปด้วยจิตสังหารผมตกใจกับเสียงคำรามนั้นจนสะดุ้งลุกขึ้นนั่งหรือว่าเจอศัตรูเข้าแล้วผมรีบลุกขึ้นวิ่งไปที่ปากถ้ำทันใดนั้นร่างมหึมาก็พุ่งเข้ามาจากปากถ้ำทันทีอุ้งเท้าสีขาวตบก้อนหินข้างๆแตกละเอียดมองแม่หมีที่กำลังเกรี้ยวกราดผมยืนนิ่งอึ้งไปชั่วขณะแม่หมีทำหน้าตาน่ากลัวแยกเขี้ยวแหลมคมดวงตาทั้งสองข้างกวาดมองไปทั่วถ้ำจนกระทั่งผมร้องครางเบาๆแม่หมีจึงก้มหัวลงแล้วดึงผมเข้าไปกอดเลียขนของผมไม่หยุดทันใดนั้นแม่หมีก็ชะงักเพราะบนแผ่นหินตรงหน้ามีนกทะเลตัวหนึ่งที่ถูกทุบจนเละเป็นกองวางอยู่แม่หมีเดินมาดมๆที่แผ่นหินหันมามองผมด้วยสีหน้างุนงงของนี่ลูกหามาเหรอผมร้องครางเบาๆส่ายหัวเล็กๆอย่างภูมิใจ แม่หมีไม่ได้รีบกินนกบนแผ่นหิน แต่กลับเดินวนรอบตัวผม แม่คิดยังไงก็คิดไม่ออก ลูกหมีตรงหน้าอายุยังไม่ถึง5 เดือนเลย ถึงแม้ว่ารูปร่างจะใหญ่กว่าหมีขั้วโลกวัยเดียวกันนิดหน่อย ร่างกายก็แข็งแรงกว่านิดหน่อย แต่นี่มันนกนะ เจ้าตัวเล็กนี่จับมาได้ยังไง ทันใดนั้น แม่ก็ใช้อุ้งเท้าแหลมคมฉีกเป็ดออกเป็นสองซี่ แล้วโยนขาเป็ดข้างหนึ่งมาตรงหน้าผม จากนั้นก็ก้มหัวลงกินเอง มองขาเป็ดชุ่มเลือดตรงหน้า ผมรู้สึกกระตุกเล็กน้อย กินไม่ลงจริงๆ ถึงชาติก่อนผมจะเป็นมนุษย์ แต่ตอนนี้ผมเป็นหมีขั้วโลกแล้วนี่ ไม่กินของดิบแล้วต่อไปจะอดตายเหรอ แถมยังมีระบบอีก ต้องรีบเติบโตให้เร็วที่สุด เป็นหมีก็ต้องเป็นหมีที่เจ๋งที่สุดในอาร์กติกทั้งหมด ตัดสินใจทันที อ้าปากหมีกัดขาเป็ดแล้วฉีกกระชาก ไม่ได้มีกลิ่นคาวเหม็นอย่างที่คิด กลับกันเนื้อดิบนี้เคี้ยวในปากอร่อยมาก ผมจึงกัดกินอย่างอร็ดอร่อย แม่หมีเอียงคอมองแวบหนึ่ง พยักหน้าอย่างพอใจ หลังจากกินเนื้อขาเป็ดทั้งหมดแล้ว ผมเลียลิ้นอย่างไม่รู้จักพอ อร่อยมากจริงๆ ไม่เพียงแต่อร่อยยังได้แต้มวิวัฒนาการด้วย ยินดีด้วย host กินนกทะเลปากเหลือง ได้รับแต้มวิวัฒนาการบวก 0.3 ได้แต้มวิวัฒนาการเพิ่มตั้ง 0.3 ผมรีบเอาแต้มวิวัฒนาการไปเพิ่มพละกำลัง2แต้ม เพิ่มความเร็ว1แต้ม ทันใดนั้นก็รู้สึก มีกระแสลมอุ่นๆไหลเวียนไปมาในร่างกาย รู้สึกได้ชัดเจน ว่าพละกำลังของตัวเองเพิ่มขึ้นอีกขั้น ความเร็วก็เพิ่มขึ้นไม่น้อย ความรู้สึกนี้มันช่างมหัศจรรย์ เหมือนกับว่ายีนของเผ่าพันธุ์วิวัฒนาการขึ้น แต่ดูเหมือนว่าต้องกินเนื้อแล้วล่ะ ตอนนี้การดื่มนมแม่หมีนอกจากจะทำให้อิ่มท้อง ได้แต้มวิวัฒนาการแค่ครั้งละ 0.01 แต้มเอง แบบนี้ไม่ไหวแน่ ตัวเองมีระบบอยู่ในมือ ต้องรีบเติบโตให้เร็วที่สุด ในเมื่อตัวเองสามารถเปิดใช้งานระบบได้ เกรงว่าอีกไม่นานโลกนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่ของตัวเองมีไม่มากแล้ว แม่หมีกินนกทะเลปากเหลืองไปกว่าครึ่งตัว ท้องที่ไม่ได้เห็นเนื้อมาหลายวัน ในที่สุดก็ไม่ทรมานเท่าไหร่แล้ว แม่นอนอย่างมีความสุขบนที่ประจำของตัวเอง ยื่นแขนออกมาดึงผมเข้าไป แล้วค่อยๆหลับตาลง ผมเงยหน้ามองแม่หมี อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ไม่คิดเลยว่าความรู้สึกของสายใยครอบครัวจะเป็นแบบนี้ ชาติก่อนผมเป็นเด็กกำพร้า วันนี้ตอนที่แม่หมีคิดว่าผมเป็นอะไรไป ท่าทางดุร้ายของแม่ทำให้ผมประทับใจมาก ถึงจะเป็นสัตว์ แต่หลังจากอยู่ด้วยกันมา1 เดือน ผมพบว่าแม่หมีเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่มาก เพื่อเลี้ยงดูลูกน้อย ยอมเสี่ยงชีวิต ยอมอยู่บนดินแดนเยือกแข็งในฤดูร้อน และภายใน1 เดือนแม่หมีก็บาดเจ็บหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่กลับมา ก็จะตรวจดูอาการของผมเป็นอันดับแรก เป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสความรักแบบนี้ ผมอดไม่ได้ที่จะยื่นอุ้งเท้าเล็กๆออกไป วางบนแขนของแม่หมี ในใจตั้งปณิธานอย่างเงียบๆว่า ผมจะต้องพยายามวิวัฒนาการ จะต้องเป็นราชาที่แท้จริงของอาร์กติกทั้งหมด จะต้องทำให้แม่หมีมีชีวิต ให้แม่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารในแต่ละวันอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นพอผมลืมตาก็พบว่าแม่หมีไม่อยู่แล้ว คงจะออกไปหาเหยื่อแต่เช้าตรู่แน่ๆ ผมบิดขี้เกียจแล้วค่อยๆเดินออกจากถ้ำท้องก็ร้องขึ้นมาอีกอย่างไม่รักดี ผมเลยคิดจะใช้วิธีเดิมจับเป็ดอีกสัก2-3 ตัว แต่ในตอนนั้นเอง ผิวน้ำทะเลก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมาทันที